ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการพับเหรียญโปรยทานนะคะเป็นรูปของปลาจะเป็นปลาตะเพียนนะคะค่ะเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะตัด Ribbon มา2เส้นความยาวประมาณ20นิ้วนะคะ แล้วก็จับมานะคะแล้วก็พันรอบนิ้ว2รอบ เสร็จแล้วก็จับนะคะแบบนี้ เสร็จแล้วอีกเส้น เส้นแรกก็สอดเข้าไปนะคะ ก็เส้นที่2แล้วก็ค่อมนะคะแบบนี้ เสร็จแล้วจะมีเส้นบนกับเส้นล่างนะคะเราหยิบเส้นล่างตรงนี้มา สอดเข้าไปที่รู เส้นแรกนะคะ ส่วนเส้นที่2ตรงนี้จะมี1 2 3ใช่ไหมคะ เส้นที่2แล้วก็ ลอดข้างล่างนะคะ แล้วเราก็เสียบเข้าที่รู ค่ะเสียบเข้าที่รูตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดลอดเข้าไปอีกเส้นหนึ่ง ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงเลยค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ พอดึงเสร็จก็จะเป็นรูปแบบนี้ แล้วเราก็กลับหลัง พลิกกลับมานะคะ พลิกกลับมาให้ด้านแหลมเนี่ยเข้าหาตัวเรา เสร็จแล้วเราก็เส้นนี้นะคะเส้นแรก ทับเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปข้างใต้ แล้วก็ทับม้วนขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็สอดข้างล่างไปตรงนี้นะคะ พับตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็ดึง ดึงเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็เอาเหรียญมานะคะ สอดเข้าไปข้างในเลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จับเส้นนี้นะคะ พาดมาตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้นะคะ ทับสอดเข้าไป เวลาเราสอดจะสังเกตว่าเราจะสอดเป็นคนละสีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึง ดึงให้แน่นเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้แล้วรูปปลาตะเพียน ค่ะ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็จะมาทำครีบปลาตะเพียนกันนะคะ ก็ตัด กะพอประมาณนะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เรากะ ค่ะ เราก็จะได้ละ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำหางกัน วิธีการทำหางนะคะ เราก็จะสอด ค่ะ ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ <coughs> จะมีรู เราก็จะสอดเข้าไปนะคะ อันนี้จะสั้นไปนิดนึง สอดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ หางจะได้ไม่หลุด เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ <coughs> เสร็จแล้วเราก็เอาอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ เราจะเห็นว่าตรงนี้จะมีรูนะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ดันเข้าไปข้างใน ดันเข้าไปลึกๆนะคะ หางเราจะได้ไม่หลุด เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ อยากได้หางแบบไหนก็ตัดเอาตามใจชอบเลยค่ะ <coughs> นะคะ เราก็จะได้ ปลาตะเพียนนะคะ เรียบร้อยแล้ว เหรียญก็จะอยู่ด้านในนะคะ โอเค จบแล้วค่ะสำหรับ การพับเหรียญโปรยทานและพบกันใหม่ในแบบต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ